อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอแนนอีกแล้ว แบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ วันนี้แนนไม่ได้ออกไปไหนเลย ฝนก็ตก เลยสั่งไก่ร้านหนึ่งมาทานค่ะ เห็นคนรอบข้างเพื่อนๆเนี่ยสั่งมากินกันเยอะเลยค่ะ ก็เลยลองสั่งมาดูเป็นอาหารวันสบายๆไม่อยากทานหนักมากแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไก่ที่แนนจะแนะนำวันนี้เป็นไก่อะไรมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เต้นเต้นเต้น Chicken Boxing ค่ะทุกคน แนนก็ยังไม่เคยลองทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในรสชาติความกรอบหรือรสชาติที่เราสั่งมาเนี่ยมันเป็นยังไง ที่สำคัญนะคะ Chicken Boxing เนี่ยก็เผ็ดเด็ดๆ แนนได้สั่งเผ็ดเด็ดๆมานะคะ 6 ชิ้น 89 บาท เดี๋ยวเราลองแกะดูเลยนะคะ นี่เผ็ดเด็ดๆอ๋อ 6 ชิ้นนะคะ 89 บาท เดี๋ยวเรามาลองดูว่า เผ็ดเด็ดๆของเขาเนี่ยจะเผ็ดขนาดไหนเนาะ แหม เดี๋ยวขออนุญาตฉีกเลยนะคะ แล้วก็เทด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ไก่ที่แนนทานอยู่ Chicken Boxing เดี๋ยวไปติดตามเพจที่แนนแปะไว้ให้ได้ที่หน้าเพจได้เลยนะคะ ส่งถึงที่นะคะ จะบอกว่ามีบริการส่งถึงที่มี Delivery นะคะ ไม่มีหน้าร้าน ในพัทยานะคะ ส่ง ทั่วในพัทยา นี่ค่ะ Chicken Boxing เหมือนหมัดมวยเนาะทุกคน โอ้มันใหญ่มากเลยค่ะ สงสัยชิ้นเดียวก็คงอิ่มแล้วล่ะสำหรับ แนนนะ เผ็ด สุดเผ็ดเด็ดๆ ดูสีสิทุกคน น่ากลัวมากๆเลยอ่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมแหมยังไม่ทันได้กินเลยอ่ะ จับตรงนี้ก็กรอบ จับตรงนั้นก็กรอบ เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ โอ้ยน่ากลัวจัง ทุกคน เผ็ดนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดที่เราทนไม่ได้ แล้วก็กรอบ ไก่เนี้ยกรอบนะคะ ยังมีความกรอบอยู่ สั่งแล้วก็เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี้ กรอบค่ะ แล้วก็อร่อย เข้าเนื้อมากๆเลยค่ะสำหรับน้ำซอส น่องไก่ใหญ่มากนะคะ 6 ชิ้น 89 บาท ทุกคนไปสั่งกันได้นะคะ ของน้องนัท Chicken Boxing อย่าลืมนะคะ เข้าไปสั่งไว้ได้เลยที่เพจ กินไปกินมาก็เผ็ดเหมือนกันนะคะเนี่ย สุดเผ็ดเด็ดๆน้ำจิ้มของเขามันจะมีความหวาน หวานเข้มข้น มีเผ็ดลึกๆอยู่ ทานตอนแรกยังไม่รู้สึกมันเผ็ดนะคะ แต่พอ เริ่มเคี้ยวแล้วก็ผสมผสานไปกับเนื้อไก่เนี่ย มันจะมีความเผ็ด อยู่ที่ปลายปากนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าทนไม่ได้นะคะ อร่อยค่ะ เข้าเนื้อดีแล้วก็กรอบ ยังมีความกรอบอยู่นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญส่งทั่วพัทยานะคะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะทุกคน สีน่ากลัวมากเลย เพิ่งทานครั้งแรกสุดเผ็ดเด็ดๆ ถ้าทุกคนสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปสั่งได้ที่ Chicken Boxing นะคะ อร่อยค่ะ และที่สำคัญราคาไม่แพงเนาะส่งถึงที่ด้วยอาหารแบบสแน็คสบาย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  หากินได้ที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ขออนุญาตนะคะ ดูดนิ้วตัวเองนะคะ ดูดนิ้วตัวเอง ค่ะ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่แนนจะแนะนำวันนี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจและชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ กับเพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบอาหารที่แนน แนะนำวันนี้อย่าลืมเข้าไปสั่งกันเยอะๆนะคะ Chicken Boxing ของน้องนัทนะคะ ไปค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย